ห้า
ห้าเอาหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ห้าละหก
สวยสองแล้วสองแล้วเบลเบลเบลว้าว อีกทีหนึ่ง
แปด
ว้าว สวัสดีครับวันนี้คงสงสัยนะว่าทำไมพวกเราเนี่ยมานั่งถือขวดกันคนละใบนะครับ ก็จริงๆแล้วเหตุผลคืออะไรแม่
คือจะไปดูหนังกัน
เราไม่ลงตัว
ใช่ พ่อจะดูเรื่องหนึ่งพี่ฟิล์มจะดูเรื่องหนึ่งแล้วน้องฟิวก็ไม่ดูน้องฟิวจะเล่นของเล่น
ไม่ดูค่ะน้องฟิวจะเล่นเกมค่ะจะเล่นของเล่น
ใช่ พ่อจะดูเรื่องผีชีวะนะครับตอนใหม่ล่าสุดนะครับแต่พี่ฟิล์มบอกว่าไม่อยากดูพี่ฟิล์มจะดูอะไรนะ
เบล
เบลกับเจ้าชายศูนย์
แล้วแม่แล้วแม่ล่ะ
แม่อยากกินชาบู
อ้าว ต้องไปอยู่กับน้องฟิวนะต้องไปอยู่กับน้องฟิว
อ๋อ น้องฟิวจะเล่นอันนี้เล่นบ้านบอล
อ่าไม่ลงตัวนะครับคือไม่ลงตัวจริงๆนะพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมวันหยุดใช่ไหม
อ้าวไม่ลง ใช่ใช่
ก็ไม่ลงตัวจะตัดสินไงเป่ายิงฉุบมันก็ง่ายไปนะโอน้อยออกก็ง่ายไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโยนขวดนะที่แบบช่องดังๆเขาเล่นกันนะเราก็อยากเล่นกับเขาบ้างนะแต่ว่าเราก็จะมาตัดสินกันด้วยการโยนขวดนะครับเอางี้ดีกว่าคนละสิบครั้ง ใครได้ตั้งได้เยอะที่สุดนะครับ
อ่ะให้พ่อก่อน
คนนั้นถืออภิสิทธิ์ไปเลยนะครับว่าเป็นผู้ชนะถ้าอย่างพ่อชนะทุกคนก็ต้องไปดูผีชีวะกับพ่อ
ฟิล์มขอออกค่าตั๋วแล้วไปดู
อ๋อ
เบลเอง
ถ้าเกิดแม่ได้เยอะที่สุดแม่จะไปอะไรนะ
ไปกินชาบูกัน
ชาบู พี่ฟิล์มถ้าพี่ฟิล์มได้เยอะอะ
ไปดูเบล
ไปดูเบลโอ้โหไปนั่งดูการ์ตูนโอ้ยเพลีย
อะไรมันเป็นผ้าคุณ
ถ้าถ้าน้องฟิวชนะ
ไปเล่นของเล่นค่ะทุกคนต้องไปนะถ้าหนูชนะทุกคนต้องไปเล่น
โอ้โห
พ่อก่อนเดี๋ยวา
อ่ะพ่อก่อนนะ
ไม่เอานี่เหรออันนี้
อันนี้ก็ได้
อันนี้มันบุกง่ายนะ
เหรอ หนึ่งผ่านไปนะครับ
พ่อไม่ได้ดูอ่ะไม่เอาอันเนี้ย
สองผ่านไปนะครับ สี่ สามนะครับ สี่ โอ้ยสงสัยอดดู ห้าโอ้ย โอ้ยหก เจ็ดโอ้ยเปลี่ยนไม่ไหวแล้ว แปด เก้าโอ้ย โอ้ เรซิเดนหายไปแล้ว
อ่าน้องฟิว
อ่ะตาใครต่อไปอ่ะ
อ่ะตาม
ให้น้อง
ตาแม่เหรอ
แม่
ฟิวก่อนให้น้องฟิว
ไม่เอาให้แม่ให้แม่
ตาใครตาใคร
อ่าแม่
อ่ะแม่
ตาแม่เหรออ่ะ
ใช่ไหมมา
เล็กเลี้ยงโต๊ะเดี๋ยวไป
โหชาบูไม่อยากกินครับอยากกินข้าวแกงหนึ่ง
ชาบู
สอ
แม่ได้หนึ่งแล้วอันนี้ตาที่สองแม่ได้หนึ่ง
ง เฮ้ย สอง
สาม
อ่ะ
สี่
สี่ ห้า
หก
หก เจ็ดเจ็ดร้อยไปไป แปด เก้า
โอ้
สิบโอ้ยหนึ่งเอา
แม่ได้หนึ่ง
แม่ได้หนึ่ง
พี่ฟี
เบลก็เบลวะ
แม่ได้หนึ่งพ่อได้ศูนย์อ้าวพี่ฟิล์ม
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
โอ้ยครั้งแรกก็เกือบแล้วแม่
อ้าวหนึ่ง สอง
สอง สา
สา
สงสัย
ม
ม
จะไปกินชาบู
สี่
สี่
เฮ้ยดิตั้งใจเดี๋ยวฟิล์มตั้งใจ
ห้า
ไม่ได้
ตำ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  โอ้โห
หก เจ็ด
โอ้ย โอ้
แปด
ย เฮ้
อ้าวเก้า
ย
สิบ
อ๋อเสมอกัน
เดินเท่าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรน้องฟิวก่อนน้องฟิวสอง
มาแข่งกับแม่
เดี๋ยวมาแข่งกันใหม่
ก็ได้พ่อยอมไปเล่นของเล่นกับหนูพ่อมีกินชาบู
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ตั้งใจเดี๋ยวลูก สาม เฮ้ยเกือบเกือบ
ไอ้ สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แป
แปด
แปด
ด เอาทีเดียวลูก
เก้า
เก้า สิบโอ
สิบ้
อ่ะตอนนี้เหลือสอง choice เราเลือกนะครับก็คือไปดูเบลนะครับกับชาบูกับแม่พ่อเชียร์ดูหนังนะครับ
ชาบู ชาบู
เบื่ออาหารมากเลย อ่ะเริ่มใครก่อนใครก่อน
อ้าว
ให้แม่ก่อน
น้องฟิวเชียร์ใคร
ขวดนี้เลยเหรอ
เอาคะแนนเมื่อกี้กับคะแนนตรงนี้มาบวกกันใช่ไหม
แม่
ไม่ไม่ไม่เก้า
ไม่
เอาใหม่
สิบครั้งเอาใหม่
เอาเอาสิบครั้งเลยอ่ะฟิวเชียร์ใคร
แม่
อ่ะพ่อเชียร์พี่ฟิล์ม หนึ่ง
สองแล้วนะ
โอ้โห แม่จริงจังมากเลยเนี่ย
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
โอ้ยโอ้
ห้า
ย โอ้ย ชาบูเหรอวะเนี่ย
เจ็ด แปด เก้า สิบ
แม่ได้สามคะแนน
แม่โกงปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้โกงไม่ได้
ดูดูน้ำก่อนดูน้ำก่อนพ่อพ่อ
ฮะ โอ้โหดูดูน้ำก่อน
อ่ะเอาขวดนี้ก็ได้
แม่ แม่ได้สองครั้ง
อู้ไม่ได้สาม
สองหรือเอาสาม
แม่ได้สาม
สาม
สามลงของเก่าอ่ะ
พี่ฟิล์ม
ไม่
พร้อม
ต้องได้สี่ไม่ไม่ไม่ได้รวม
ไม่ไม่ได้รวมนะ
อ้าวเหรอเมื่อกี้สามครั้งเลย
ไม่ได้รวมที่สาม
ใช่
โอ้ตายพี่ฟิล์มเอาห้าไปเลย
พี่ฟิล์มต้องได้สี่
เบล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 
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
โอ
ส้าม
สี
สี่
่
อ้า
ห้า
ห้าเอาหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ห้าละหก
สวยสองแล้วสองแล้วเบลเบลเบลว้าว อีกทีหนึ่ง
แปด
ว้าว ดูหนัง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 
อีกสองรอบอีกสองรอบ
อ่าเหลืออีกสองตา
โอ้ก็ชนะแล้ว อีกทีนึงโยนยังไงก็ได้
เก้า
โอ้
ก็ได้อยู่แล้ว
ยดูหนังดูหนัง
เย้ ไม่เอาชาบู
Resident นะ โอ้โหก็ไม่ง่ายนะเนี่ยเนี่ยก็ไม่ง่ายนะแต่
โอ้ย
แม่ขอลองหน่อย
พ่อโยนไม่ได้เลยกับน้องฟิวนะครับ
ใช่
พ่อลองเอาขวดแบบนี้อีก
ไม่ได้ อ่ะ
เหรอ
ลองสองคนนี้อีกทีดิ
แม่ขอลองหน่อย
ต้องค่อยๆมันขวดเดียวกันได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนะ ไม่ได้
เนี่ย
อะ
ต้องค่อยๆอ่ะ
เอาไม่ได้ไม่เป็นไรพ่อฝีมือไม่ถึงก็คือจริงๆนะตอนเนี้ย
แต่หนู
มติเป็นเอกฉันท์นะครับไปดูหนังเรื่อง Resident
เอ้า
เรื่องอะไรนะ
เบ
เบล
เบ
นี่คือการตัดสินกันแบบง่ายๆเลยนะ
เย้
โอ้โห
อยากดูมานาน
จัดไป แม่อะไรนะชาบูรอกินอาทิตย์หน้าแล้วกัน
อาบู เดี๋ยวแข่งใหม่
เออ
ถ้าครอบครัวไหนนะคะความคิดเห็นไม่ลงตัวลองแข่งอย่างนี้กันนะคะใช่
ตัดสิน อุ้ยอย่างนี้ก็เสียเปรียบดิ
เกือบแบบว่าเกือบกับแม่อีกนิดเดียวแล้วเกือบ
หรอ
เกือบไปกินชาบู
แย่เลย
ไม่ไม่ดูหนังเสร็จกินชาบูต่อก็ได้นะ
นะพอเอาเอาอย่างนี้ก็ได้ดูหนังกินชาบูแล้วจบได้เล่นของเล่น
อ่
อ่
อ่ะก็ดูด้วยเรื่องฟิ
า
า
ล์มก่อนแล้วไปเรื่องพ่อแล้วเรื่องแม่อย่างนี้สองเรื่องเลย
โอ้ เอางั้นเลย
อ้าวคนละลงไง
เหรอ
คนละลงเนี่ย
ได้เหรอ
ดูหนังเหมือนกัน
ได้สิอ่ะดูหนังดูหนังกินชาบูเล่นของเล่นอ่อนดอย
ออนดอย ออนดอยออนดอย
เดี๋ยวก่อนเรียนนะ
ออนดอยสองคนนี้ไม่ได้สักคะแนนเลยนะ
นี่เรานะฟิวนะโอ้โห เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็สนุกมากนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเกมอะไรเนี่ยโยนขวดเหรอ
เกมโยนขวดมันเป็น
โยนขวดตั้งเหรอ แน่
ที่โรงเรียนหนูก็เล่นนะให้พูดอะไรว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าถ้าตั้งก็จะเป็นจริงถ้าไม่ตั้งก็คือไม่
เหรอ
พ่อนี่ยังไม่ได้
เป็นจริง
พ่อจะถูกหวยว้ายพ่อจะถูกหวย
สักอันเลยเนี่ย
การพนันไม่ดี
ไม่ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่
อ่า
พ่อจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งว้าย
อะไรอ่ะ
บอกแล้วว่ามันต้องเป็นจริงเชื่อหนูยัง
โอ้ พ่อจะถูกลอตเตอรี่
พ่อเชื่อยัง
เชื่อ
อ่ะพี่ฟิล์มจะสอบเข้ามสี่ได้อะ
โอ้ยคำถาม
อุ้ยตายแล้วเล่นเสียงทายขวดกันเหรอ
แล้ว
อย่าอย่าเอาเรื่องการเรียนมามาปนกับการโยนขวด
เย้ทำไมเอ๊ แล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สนุกมากเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอไปกินเอ้ยขอไปดูหนังกินชาบู
ย เบลเบลเบล
แล้วก็เล่นของเล่นของน้องฟิลนะครับบ๊ายบา
เล่นของเล่น อันใหญ่
บ๊ายบาย
ย